สวัสดีครับพี่น้องครับผมพ้อกันอีกแล้วนะครับสิพามาเบิงตัวนะครับ Rocco นะครับซึ่งเป็นตัว จี อาร์ Sport นะครับ อ่าตัวนี้เครื่องยนต์ สองพันแปดร้อย ซีซี แรงม้าของเขาอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสี่ แรงม้านะครับเหยียบมันเหยียบกระจายเลยทีเดียวพี่น้องครับผมอ่าสำหรับผู้ใดขาซิ่งนะครับ อ่ามาฟังค่าตัวของเขาครับค่าตัวของเขาอยู่ที่ประมาณ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน สีขาวมุกกับสีแดงราคาซ้ำกันพี่น้องถ้าเป็นอีกสีหนึ่งครับคือสีดำรุ่นนี้จะมีว่า สาม สีพี่น้อง สาม สีและสีดำจะลดลง หนึ่งหมื่น บาทนะครับว้าวนะครับสุดยอดนะครับตลังแรงมานี่ครับขนาดเครื่องยนต์ สองพันสี่ ก็ยัง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าตัวนี้ สองร้อยสี่ แรงม้าเลยพี่น้องป๊าดนะครับเหยียบนี่สุดยอดเลยสำหรับผู้ใดที่ขาซิ่งนะครับพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งใกล้ๆครับผม เรามาดูขอบล้อของเขาครับ จะตกแต่งนะครับไล่นะครับแบบนี้เลยครับ นี่ครับผมสีดำได้คาลิปเปอร์ว่ะนะครับงานสีแดงนะครับตกแต่งมาเป็นดิสเบรกนะครับทางหน้านะครับนี่เลยโอ้สุดยอดนะครับ วงไฟหน้าครับผมโปรเจคเตอร์แถมโปรเจคเตอร์มาครับ กรอบสีดำครับผมพี่น้องมาเบิ้งนะครับสเกิร์ตนี่เลยครับมาจากโรงงานนะครับไม่ได้แต่งนะครับนี่มาจากโรงงานเลย กระจังหน้าเปลี่ยนนะครับกระจังหน้าเป็นสีเดียวตัวรถเลยครับ นี่หน้าเงาครับสัญลักษณ์ จี อาร์ อยู่ข้างหน้านะครับ โอ้ นะครับ สำหรับผู้ใดมักรถแต่งนะครับนี่เลยแต่งมาจากโรงงานพี่น้องไม่ต้องแต่งเองครับผม ค่าตัวอยู่ที่ประมาณ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน พี่น้องมาเบิ่งครับผมข้างๆ เป็นสีเดียวกับตัวรถเอ้ยไม่ใช่ครับสีดำครับผมโทษที่ครับผม นี่นะครับเลย แอล อี ดี ด้วยนะครับนี่อันนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถครับผม อ่าสวยครับผม เรามาดูข้างหลังครับ พาเบิ่งข้างหลังเด้อ ดูความว้าวของเขาครับผม นี่ การตกแต่งทั้งทั้งกันชนหลังเนี่ย เอาสเกิร์ตมาใส่นะครับ นี่ครับผมสีขาวมุกสีเดียวตัวรถนะครับ อ่า สวยครับ ไฟท้ายก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับ เดี๋ยวทางภาคเบื้องด้านข้างครับด้านข้างฝั่งนี้ครับผม ด้านข้างก็จะตกแต่งด้วย นะครับชุดสติกเกอร์นะครับลายแบบนี้เลยพี่น้องครับผมลายแบบนี้เลยเด้อ นี่ครับ เดี๋ยวพาไปเบื้องข้างในครับผม ดูด้านในครับผมดูความว้าวของเขาครับ นี่สังเกตเห็นข้างๆครับ การตกแต่งลายเป็นสีดำเอ้ยดำแดงครับผมดำแดงตะเข็บก็จะเย็บเป็นสี ดำแดงครับผม เบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น หนังกลับพี่น้องมันเป็นผานะครับนี่เป็นหนังกลับครับผมแล้วจะมีรูระบายนะครับผมรูระบายอากาศ นี่ครับผมข้างใน ดูพวงมาลัยครับผม พวงมาลัยเป็นหนังครับผมหนังเย็บนะครับด้วยลวดลายสีแดงนะครับ อ่า ครับไฟหน้าปัดครับ นี่ได้จอทัชสกรีนครับผม ลืมบอกว่ารุ่นนี้มีเฉพาะออโต้นะพี่น้องเด้อมีเฉพาะออโต้นะครับมีปุ่ม นะครับ power mode eco mode นะครับให้มาด้วยนะครับ นี่เลยครับผม ดูดูดูตัวนี้ครับผมนี่ลืมให้เบิ้ง นี่ครับผมเป็นเป็นเหล็กโครเมียมนะครับ เราเปลี่ยนให้มาเป็นเท่ๆนะครับเหยียบมีปุ่มพร้อมครับพี่น้องบ่มีลื่นครับ เดี๋ยวดูด้านหลังครับ นี่ก็ยังเป็นหนังกลับเหมือนกันครับผม เป็นไงครับ ตัวนี้เท่เลยครับผมตัวแต่ง เกียร์สปอร์ตครับ อ่านี่มีมีแผ่นกันลายครับผมกันลายขึ้นลงพี่น้องเนี่ยหายห่วงเลยครับผม ตรงนี้ก็มีครับผม อ่ามาดูโซนด้านหน้าชัดๆอีกครั้งหนึ่งครับ เนี่ยครับผม อ่าขอสรุปอีกเบื้องต้นนะครับตัวนี้จะเป็นตัว จี อาร์ Sport เครื่องยนต์ สองพันแปดร้อย ซีซี แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสี่ แรงม้านะครับเหยียบลงไปครับพี่น้องครับผม